ให้ตัวแทนค่ะพูดถึงซีรีส์แล้วก็โปรเจกต์ของแต่แต่ละคนนิดนึงค่ะอ่ะเริ่มด้วยพี่ใหญ่เลยแล้วกันค่ะ
ครับผมก็ผมก็เป็นตัวแทนผมชื่อออโต้นะครับเป็นตัวแทนจาก ซีรีส์ Born to Be Wild The Series นะครับซึ่งก็เป็นอ่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยของ ProjectLineup ของเรานะครับที่จะ on air ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับซึ่ง Born to Be Wild ก็หลายๆคนก็รู้จักกันแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อ นักนักล่าฝันนะครับที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แล้วก็ได้ทำภารกิจ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีทั้งความรักมิตรภาพ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรสายสัมพันธ์ที่ บทสรุปจะเป็นยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
ได้ค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ
ค่ะก็เรื่องอาถรรพ์วันเปิดเทอมแล้วก็เปิดเทอมตายนะคะ ซึ่งเป็นเอ่อภาพยนตร์แล้วก็เป็นซีรีส์เลยค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะจะประมาณว่ามีนักเรียนนะคะสองฝั่งค่ะจะเป็นนักเรียนชาย แข่งกันว่าใครเนี่ยจะได้เป็นประธานนักเรียนค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นใครนะคะที่ไปขอชั้นดาดฟ้าจะต้องมีคนที่ไม่ได้แล้วก็ตายลงในที่สุดค่ะ ซึ่งเอ่อในเรื่องนี้นะคะจะมีอาถรรพ์อยู่ว่าจะมีผู้หญิงคนนึงค่ะ ชื่อพิมพิลาสินีเธอได้ตายในโรงเรียนชายล้วน ซึ่งยังเป็นปริศนาอยู่ค่ะว่า เธอเนี่ยตายได้อย่างไรเกิดอะไรขึ้นกับเธอค่ะ ก็ไปรอติดตามดูนะคะ ฝากตามด้วยค่ะ
อ่าเรื่องต่อไปเลยค่ะ
ครับเรื่องต่อไปนะครับก็ Go Alone with Me นะครับก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มยูทูบเบอร์นะครับที่เข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดลำปางนะครับภายใน อ่า ก็จะมีการท่องเที่ยวอ่าเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางครับไม่ว่าจะเป็นที่พักที่เที่ยวนะครับ ก็อยากจะฝากทุกๆคนเนี่ยช่วยติดตามชมเรื่องนี้ด้วยนะครับ Go Alone with Me นะครับ
โปรเจกต์ต่อไปเลยค่ะ
อ่างั้นผมเป็นตัวแทนอ่าชื่อพอสนะครับ เป็นตัวแทนของเรื่อง Can I Love You นะครับ รักกันได้ไหมนะครับ ก็เนื้อเรื่องคร่าวๆก็เกี่ยวกับอ่าความรักวุ่นๆในออฟฟิศนะครับ ที่มีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งนั่นเองก็คือพนักงานห้ามรักกันนั่นเองครับ ส่วนความสนุกจะเป็นยังไง ทุกคนไปรอติดตามกันได้เลยครับ กับรักกันได้ไหม Can I Love You ครับ
โอเคต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมโอมนะครับมาเป็นตัวแทนจาก Mafia Prince and Bookworm นะครับก็เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อเป็นนักธุรกิจหนุ่มเป็นมาเฟียนะครับแก๊งครอบครัวนี้ก็คือเหมือนตัวพี่ชายเนี่ยก็คือไม่เอาไหนเลยแบบว่าไม่ตั้งใจเรียนเลยครับทางพ่อก็เลย ให้หนอนหนังสือมาดูแลตัวลูกของมาเฟียนะครับเรื่องราวก็จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นโปรเจกต์ที่ทาง Ensign ได้ร่วมโปรเจกต์พิเศษกับทางอเมริกาเลยครับ
พี่แทนค่ะเชิญ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะเรื่อง Black Forest นะคะเรื่องไม้หลงดินนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ถูกเลือกทั้งหมด แปด อาชีพนะคะ เข้าไปทำภารกิจกันในป่านะคะ ก็เรื่องราวบอกเลยว่าน่าติดตามมากๆนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันนะคะ
มีใครจะเป็นตัวแทนไหมคะฝากโปรเจกต์ให้เป็นกำลังใจของแฟนคลับหรือว่าคนที่รอติดตามค่ะ สามารถรับชมได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ครับผมก็
พี่ใหญ่เลยค่ะ ขอดังๆนิดนึงลูก
เป็นตัวแทนของทุกคนเลยนะครับ ในการที่อยากจะฝากทั้งแฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Born to be Wild Go Alone with Me รักกันได้ไหมเอ่อ Black Forest อะไรอีก อาถรรพ์วันเปิดเทอม แล้วก็เปิดเทอมตายนะครับมาเฟียปิ้นอ่าทุกๆเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เอ่อหนังซีรีส์หรือว่าผลงานเพลงนะครับ ยังไงก็ฝากพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
อ่ามีใครอยากฝากเพิ่มเติมไหมคะ
แล้วก็ฝากเรื่องโซเชียลนะครับ อยากจะฝากให้ทุกคนนะติดตามโซเชียลของพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram แล้วก็
อ่ะ
X
X R X
X ครับอ่าในที่อ่า ENTSYNCTHAiLAND ครับผม
อ่า